เคยไหมครับที่เราปลูกต้นไม้ในกระถางและปรากฏว่ามันมีมดมาทำรังอยู่ที่กระถางต้นไม้ของเรา วันนี้ผมขออนุญาตที่จะนำเสนอวิธีการกำจัดมดที่มันมาทำรังอยู่ที่กระถางของเรานะครับ ผมมีอันนี้เป็นสารส้มครับ และผมนำสารส้มนั้นไปบดให้ละเอียดแบบนี้ครับ ผมนำสารส้มไปบดให้ละเอียด หลังจากนั้นอันนี้เป็นขวดน้ำครับที่ผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านอาจจะไม่ทำเหมือนผมก็ได้นะครับ หาภาชนะอะไรก็ได้ที่มันใส่น้ำได้นะครับ ผมมีน้ำ1ลิตรครับเนี่ยนะครับ ผมตวงมาเรียบร้อยแล้วครับ น้ำ1ลิตร โดยที่ผมจะใช้น้ำนี้นะครับ เป็นการละลายสารส้มครับ ผมเทน้ำ1ลิตรลงไปในภาชนะที่ผมเตรียมเอาไว้ และผมก็นำเอาสารส้มเนี่ยประมาณครึ่งช้อนนะครับ นี่เลยครับ ประมาณครึ่งช้อนเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในน้ำแล้วก็คนให้มันละลาย อย่าลืมนะครับ เราจะต้องคนให้มันละลายทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอัตราส่วนนี้ผมทดลองและพิสูจน์มาหลายครั้งแล้ว นี่ครับ นี่คือน้ำที่ผมละลายสารส้มเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้ได้เลย วิธีการใช้ก็สุดแสนที่จะง่ายนะครับ เราสามารถที่จะแบ่งน้ำสารส้มไปใช้ได้เลยครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าน้ำสารส้มอาจจะทำให้ดินเปรี้ยวเกินไปไหม แล้วพืชจะตายได้หรือเปล่า ผมขออนุญาตนำเสนอทุกท่านแบบนี้นะครับว่าไม่ควรที่จะเทน้ำสารส้มให้มันโดนกับผิวของใบไม้ใบพืชของเรา เราควรจะเทน้ำสารส้มนี้ลงไปที่กระถางเลยเพื่อที่จะกำจัดมด แล้วก็ป้องกันเชื้อราต่างๆนะครับ น้ำสารส้มที่ผมละลายน้ำแล้วในอัตราส่วนครึ่งช้อนต่อน้ำ1ลิตร ไม่สามารถที่จะทำให้ดินเปรี้ยวได้ครับ เพราะความเปรี้ยวของสารส้มไม่เหมือนกับความเปรี้ยวของน้ำส้มนะครับ น้ำส้มสายชูจะมีความเปรี้ยวมากกว่าสารส้ม ดังนั้นเราจึงเห็นบางบ้านนะครับที่เอาสารส้มเนี่ยไปแกว่งกับน้ำเพื่อที่จะให้น้ำมันใสขึ้น และเราก็นำน้ำนั้นมาใช้อุปโภคได้ครับ ฉะนั้นสารส้มที่ละลายน้ำแล้วจึงไม่เป็นอันตรายต่อดินต่อพืช หากเราใช้ถูกวิธีและใช้ในอัตราส่วนที่ผมนำเสนอไปนี้นะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการขับไล่มดนะครับ ไม่ใช่เป็นวิธีการฆ่ามดนะครับ และถามว่าแล้วมดมันจะไปไหน <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของมดนะครับ ก็แล้วแต่เขาจะไปไหนละไม่ได้อยู่ในกระถางของเราก็แล้วกัน วิธีนี้ยังช่วยกำจัดเชื้อราที่ทำให้เป็นโรครากเน่าได้นั่นเองล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ